คณะทำงานชุดคลี่คลายคดีเหตุฆาตกรรมนายโนอึยจงชาวเกาหลีใต้ยังคงสืบสวนและติดตามความคืบหน้ารวมทั้งเร่งติดตามคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหลังจากเมื่อวานนี้มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมรวมถึงพี่สาวของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตอนนี้พบหลักฐานบ่งชี้ว่ามีผู้ต้องสงสัยร่วมก่อเหตุอย่างน้อยสามคนก็คือนายคิมนายรีและนายลุนพฤติกรรมของทั้งสามคนลักษณะมีการวางแผนมาก่อนล่วงหน้านายคิมมีประวัติเดินทางเข้าออกไทยรวมแปดครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาน่าจะมีความชำนาญเรื่องเส้นทางในไทยกันพอสมควรค่ะ
มีการวางแผนกันเป็นอย่างดีนะครับ ในการที่จะเตรียมการเรื่องทั้งที่เช่าพักทั้งการดำเนินการนะครับ และมีรู้จักวิธีการในการหาอุปกรณ์เครื่องมือในการในการดำเนินการเกี่ยวกับศพในการอำพรางศพในการซ่อนเร้นศพนะครับ เพราะว่าตัวนายคิมเนี่ยเข้าเมืองไทยมาแปดครั้งแล้วนะครับ เข้าตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ตัวนายลีเข้ามาปีนี้นะครับปีหกเจ็ดพร้อมกับนายบุญช่วงมีนาคม เพราะฉะนั้นตัวนายคิมเนี่ยคิดว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยเข้าเข้าออกออกเนี่ยแสดงว่ามีความชำนาญพื้นที่พอสมควร
การติดตามตัวผู้ต้องสงสัยก่อเหตุตอนนี้พบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศสองคนค่ะก็คือนายรีและนายลุนหนึ่งในนี้เดินทางกลับเกาหลีใต้ตำรวจประสานกับทางการเกาหลีใต้แล้วให้ช่วยติดตามตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนระหว่างประเทศส่วนนายคิมยังไม่ปรากฏข้อมูลการเดินทางในระบบตรวจคนเข้าเมืองก็เร่งตรวจสอบว่ายังอยู่ในประเทศหรือว่ามีการลักลอบเดินทางออกทางช่องทางธรรมชาติไปแล้วส่วนการพิสูจน์อัตลักษณ์ศพถ้าผลออกมาชัดเจนว่าผู้เสียชีวิตก็คือนายดนอึยยงเอ่อดนอึยจงตำรวจก็จะดำเนินการให้ศาลออกหมายจับทั้งสามคนทันทีค่ะตำรวจให้ข้อมูลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนายโนอึยจงกับกลุ่มผู้สงสัยที่ได้จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตบอกไม่รู้จักกันมาก่อนส่วนการตัดนิ้วจะด้วยสาเหตุหรือวัตถุประสงค์อะไรก็ต้องรอการชันสูตรจากนิติเวชที่อยู่ระหว่างการชันสูตรพลิกศพอยู่ค่ะ